สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับจากเวทีมวยกองทัพอากาศถ่ายทอดสดช่วงเวลาประมาณ 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 25 มีนาคม พุทธศักราช 2567 นะครับคู่แรกนั้นก็จะเป็นนฤนาถกาแฟ หัวชนคนสู้ พิกัดน้ำหนัก 113 ปอนด์นะครับพบกับทางด้านยอดชนะศึกขวยบางคอแหลม คู่ที่2ก็จะเป็นเพชรเมืองไทยสอนฤมลพบกับทางด้านมงคลเพชรสมงคลการช่างพิกัดน้ำหนัก 115 ปอนด์ และคู่ที่3ก็จะเป็นเพชรผาไทยมนต์วงศิษย์พบกับทางด้าน นนทนันท์สวังเสือพิกัดน้ำหนัก 122 ปอนด์ คู่เอกของรายการช่วงแรกนี้ก็จะเป็นสีเพชรเล็กเกียรติเพชรเดชะพบกับทางด้าน VIP นายวิทย์ทุ่งสงพิกัดน้ำหนัก 120 ปอนด์นี่คือคู่มวย ช่วงแรกในวันนี้นะครับ แฟนคลับก็อย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอดนะครับ @PK24 สิ่งดีที่ผมแนะนำนะครับอยากให้เข้าไปสัมผัสเข้าไปศึกษาหาความรู้กันนะครับ HPK24 เป็นไลน์พักยกระบบอัตโนมัติฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ผมได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลยนะครับหากติดขัดหรือไม่เข้าใจตรงไหนโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับ 0930050480 ผมพร้อมในคำแนะนำทุกๆท่านเลยนะครับ @PK24 ที่เดียวจบครบทุกความมันการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับต่อไปมาดูน้ำหนักเมื่อเช้าคู่แรกนั้นนฤนาถมา 114 ปอนด์ลดไปปอนด์หนึ่ง ส่วนคู่ชกก็คือยอดชนะศึกมา 113.2 ลดไป 0.2 เพชรเมืองไทยมา 115.6 ลดไป 0.6 มงคลเพชรมา 117.4 ลดไป 2.4 โอ้ลดไป 1 กิโลกับอีกนิดๆนะครับ เพชรผาไทยบำรุงสิทธิ์มา 122.2 ลดไป 0.2 นนทนันท์มา 122.4 ลดไป 0.4 สีเพชรเล็กมา 120.8 ลดไป 0.8 ส่วน VIP มา 119.8 ขาดไป 0.2 นะครับคู่ชกมาขาด ต่อไปมาดูมารักมาชอบผมด้วยนะคู่แรกนั้นนฤนาถ ตัวนี้หนักแรง ตัวเล็กลดน้ำหนักปอนด์หนึ่ง ส่วนคู่ชกคือยอดชนะศึกสูงยาวลดไป 0.2 ได้ยาวได้ใหญ่ หนักแรงด้วยวันนี้ดีกว่าครบวงจร คู่นี้ทางด้านนฤนาถเป็นรองค่อนข้างเยอะ ผมชอบที่ยอดชนะศึก ลุ้นได้ถึงนับน็อก คู่นี้นะครับมวยยังไม่ กระดูกยังไม่เท่าไหร่ใครพลาดเป็นลงเป็นหล่นด้วยนะครับความมั่นคงก็มีน้อยแต่ว่ายอดชนะศึกน้ำหนักมาดีได้สูงได้ใหญ่วันนี้ลุ้นได้ถึงนับน็อกเปิดมาเป็นทีเด็ดในรายการนะครับยอดชนะศึกควยบางคอแหลม คู่ที่2ครับเพชรเมืองไทยสอนนรมนซ้อมทีมงานผู้จัดนะครับ ส่วนคู่ชกคือมงคลเพชรสอนมงคลการช่างตัวนี้ก็สูงยาวเข่าแหลมแข้งเนียนมาหนักศอกคมกระดูกการผ่านมวยก็ยังไม่เท่าไหร่นะคู่นี้ เพชรเมืองไทยนี่ก็หนักแรงทุกลูกเช่นเดียวกันแต่ว่ารูปร่างเสียเปรียบค่อนข้างเยอะคู่นี้ มีโอกาสนับน็อกเช่นเดียวกันนะครับ คู่แรกเนี่ยผมให้นับน็อก 99.99% เลยนะครับ คู่ที่2มีโอกาสนับน็อกถึง 90% และผมก็ยังชอบไปที่มงคลเพชรสองมงคลกันช่าง ได้ยาวได้ใหญ่ได้สูงวันนี้น่าจะเบียดผ่านท้ายๆ และมีโอกาสนับน็อกด้วยนะครับมวยคู่นี้ คู่ที่3ครับเพชรผาไทยบำรุงศิษย์ตัวนี้หนักแรง ซ้ายคมหมัดหนักศอกคมตีเนียน แต่ว่าถ้าไม่ลวงไม่หล่นนะครับระวังหน่อย ถ้าไม่ลวงไม่หล่นเนี่ย โอกาสที่จะโดนกระทุ้ง โดนกระซวกหลับล่วงหล่นได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าต้นๆเข้าไปก่อนครับเพชรผาไทยบำรุงศิษย์วันนี้ดีกว่านนทนันท์ สวังเสือ ไม่ล่วงไม่หล่นมีเมามีเป๋มีแตกก็ตัวบังทุนเอาถ้าไม่ล่วงไม่หล่นไม่เมาไม่เป๋ก็พิจารณาเอานะครับอาจจะได้ข้าม คู่นี้อันตรายมีโอกาสนับน็อกถึง 80% เลยนะครับคู่1คู่2คู่3วันนี้มีโอกาสนับน็อกสูงมาก คู่เอกของรายการวันนี้นะครับทางด้านสีเพชรเล็กเกียรติเพชรเดชาตัวนี้เก๋าเกมหนักแรง ประเภทนอกได้ในดีนะครับต่อยมานาน หลักเหลี่ยมดีส่วน VIP นี่โอ้ประเภทสู้ดี แต่ว่าช้านิดนึง วันไหนสู้เนี่ยช้างก็เอาไม่อยู่นะครับ วันนี้เรทเปิดมาทางด้านสีเพชรเล็กเป็นต่อน่าลงทุนรองครับรองมาที่ VIP นวิทย์ทุ่งสงสู้ดี วันนี้ถ้ามาสู้มีโอกาสพลิกเข้ามาเป็นต่อของตัวบังทุนเรา และมีโอกาสพลิกชนะได้ด้วยสรุปไม่รักไม่ชอบวันนี้นะครับคู่แรกนั้นชอบไปที่ ยอดชนะศึกควยบางคอแหลมใหญ่ยาวดีกว่าครบวงจรลุ้นได้ถึงนับน็อกคู่ที่2ชอบไปที่มงคลเพชรสองวันเนินช่างสูงยาวคอแหลมเช่นเดียวกันได้ใหญ่ด้วย คู่ที่3นะครับเข้าไปที่เพชรผาไทยบำรุงศิษย์หนักแรงคมกว่านะครับหนักแรงกว่าแต่ว่าถ้าไม่นับไม่น็อกค่อยตัวบังทุนเอาต้นลุ้นได้นะครับเพชรผาไทยบำรุงศิษย์ คู่ของรายการวันนี้ชอบไปที่ VIP นวิทย์ทุ่งสงนะครับ ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มีผมมาโดยตลอดนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ